ISUZU D-MAX SPARK เครื่อง 1.9B ปี 2021 สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับน้องเจี๊ยบล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้เจี๊ยบพาพบกับ ISUZU D-MAX SPARK นะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ ปี 2021 นะคะ คันนี้ไมล์น้อยนะคะทุกคนค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน คันนี้นะคะจะเป็น กระจังหน้านะคะ สีเทานะคะ ตัดกับสีดำนะคะ สีโครเมียมนะคะ จะเป็นโลโก้นะคะ ตัดกับดำนะทุกคนค่ะสวยมากนะคะ คันนี้มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะพร้อมกับไฟฮาโลเจนนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูที่ตัวของล้อน้องกันนะคะ ล้อของน้องนะคะ จะเป็นแม็กเวลนะคะ ทุกคนค่ะ สองคู่หน้าจะเป็นแม็กเวลเลยเราจัดทรงลงล้อให้เลยนะคะ มาดูกันที่ตัวข้างๆนะคะ กระจกของน้องนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันจะได้กลมกลืนแล้วก็สวยงามมากนะคะ จะมีกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะที่จับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ มาดูกันค่ะว่าข้างในน้องเป็นยังไงบ้างเอ่ย คันนี้นะคะยังเป็นกระจกมือหมุนธรรมดานะคะ ทุกคนค่ะพวงมาลัย power 3 ก้านนะทุกคนนะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะข้างในแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ ทุกคน คันนี้มาในรูปแบบ 6 สปีดเลยนะคะ เกียร์ของเขานะคะเบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะสีน้ำตาลเขาเรียกว่าอะไรสีเทาอ่ะใครจะมองว่าเป็นสีน้ำตาลก็ได้ สีเทานะคะ เป็นเบาะสีเบจจากโรงงานเลยนะคะ เบรกมือใช้งานได้ปกตินะทุกคนค่ะคันนี้จอกจะบอกตรงๆเลยว่า ใครที่เอาไปวิ่งงานนะ ผ่อนเบาๆนะ เอาคันนี้ไปได้เลยนะทุกคนนะ อ่ะมาดูที่ตัวของ เขาเรียกอะไร ตัวตู้ดีกว่า ตู้นะคะ เราตัดตรงรุ่นนะคะ คันนี้นะคะ ตู้ของเราจะสูง2เมตร10นะทุกคนนะ ข้างหลังยังเป็นกระทะธรรมดานะคะ ทุกคนค่ะ เป็นล้อบรรทุกนะคะ เป็นล้อแม็กเขาเรียกว่าอะไร เป็นล้อกระทะ มาดูที่ข้างหลังกันค่ะว่า ข้างหลังนะคะ ของเขาภายในของเขาเนี่ยเป็นไงมั่ง เรามีสติกเกอร์สะท้อนแสงให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครที่เขาเอาไปวิ่งงานกลางคืนอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่ารถ ว่าเขาจะมองไม่เห็นเรานะ ภายในนะคะ เราตีไม้อัดให้หนา 4 มิลเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะซึมน้ำจะเข้านะคะ เอาไปบรรทุกจุๆวิ่งงานกันยาวๆกันเลยนะ ทุกคนนะ และไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องไฟท้ายนะคะ ของเรามีให้ด้วยนะข้างบนนะ เวลาเราเบรกเวลาอะไรอ่ะ สามารถติดสติกเกอร์ติดอะไรเวลาที่เราจะไปร่วมงานวิ่งกับเขาได้เลยนะ ล้อหลังก็จะเป็นกระล้อกระทะธรรมดานะคะ ทุกคนค่ะ กระจัง เขาเรียกว่าอะไร กันสาดนะคะ เรามีให้ทั้งสองข้างนะคะ ข้างหน้าเราเสริมให้เป็นแม็กเวลเลยนะ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตัวเครื่องนิดนึงนะคะ ตัวเครื่องของเขานะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่อง 1.9 นะคะ ขออนุญาตเปิด ฝากระโปรงแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ มาดูตัวเครื่องของเขาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องเราฟังเสียงได้เลยนะคะ เงียบมากทุกคนค่ะ แบตลูกใหม่แผ่นเพจนะคะ ของเราก็ยังอยู่เนาะฝากระโปรงของเรานะคะ ไม่มีการแกะไปทำนะ เพราะอะไรคำเตือนข้อมูลการบำรุงรักษายังอยู่ครบนะคะ ถ้ามีการแกะไปทำบอกตรงตรงนี้จะติดไม่อยู่นะทุกคนนะ เม็ดองเม็ดอาร์ของเราอยู่ครบนะคะ ทุกคนค่ะ ราคาน้องไม่แพงด้วยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่คันนี้นะคะ ราคาน้องเบาๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ใครจะเอาไปวิ่งงานนะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆราคาน้องอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,000 บาทนะคะ ใครที่จะสนใจเอาไปวิ่งงานไปร่วมงานใช้ทำมาหากินนะคะ ติดต่อที่ 062-681-6996 ได้เลยค่ะ